ก็ขอกราบสวัสดีชาวอิรูน่าทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ทำคลิป จอมดาบ vs ซาเซลนะครับ ก็ ซาเซลมันเป็นธาตุมืดนะ ผมก็ใช้เป็นดาบ ธาตุแสงนะ จอมดาบผมแนะนำเล่นเป็นดาบธาตุมันจะแรงกว่านะ ซาเซลธาตุมืดก็ใช้เป็นดาบแสง ยัดอากิรอโจมตีธาตุมืด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ส่วนคลิปรีวิวจอมดาบผมก็ทำไปแล้วนะ ก็ลองเลื่อนไปหาดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอบัฟก่อนเลย โอเค แล้วก็เข้ามาในบอสนะ คือผมจะลงแบบโซโล่เลยนะ สัตว์เลี้ยงมาช่วยคือตายคือตาย โอเค เพราะฉะนั้น เราไปงัดกับบอสกันปะ เปิดด้วยบาร์ข้างก่อนเลย คือผมแทบไม่ต้องกดยาทุกคนดูดิ มันจะมีเกาะมาเกาะ เกาะของซาเซลมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงนี้นะ คือถ้าสีม่วงๆตรงตัวมันหมดก็คือเราสามารถตีมันเข้าได้นะ คือตีถ้าเกาะม่วงกันหมดอ่ะ คือเราก็ตีมันเข้า นี่ก็คือตีเข้าแล้วนะ คือผมไม่ได้กดยานะทุกคนดูดิ กดแต่ยามานาอย่างเดียว เอ็ม พี อ่ะ สะท้อนกลับ โอเค ผ่านชิวๆ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะ ก็เป็นจอมดาบ vs ซาเซลนะครับ ก็ เลเวลของจอมดาบของผมกับซาเซลก็ห่างกันเยอะพอสมควรนะ ซาเซลมัน สองร้อยหกสิบ กว่าๆ ของผมเวลแค่ สองร้อยสามสิบสี่ เอง ก็ตีชิวๆนะ ก็ผมไม่ได้กดยานะ กดแต่ยา เอ็ม พี นะครับ ยามานา ก็ เล่นเป็นดาบธาตุนะครับ จอมดาบจะ ทำ damage ได้ดีกว่านะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน ส่วน คลิปรีวิวจอมดาบผมก็เคยทำไปแล้วนะ ถ้าอยากดูก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม